ว้าว สวัสดีครับเพื่อนๆ ผมตุ้ยแมดทอยนะครับ นี่ตอนนี้เราได้มาย้อนกลับไปนะครับในคลิปก่อนนะครับที่ผมได้รีวิวนะเจ้าตัวรถตู้บังคับดริฟต์นะฮะ ซึ่งโมเทอร์โบมาแล้วนะครับตัวนี้ก็ขายดีมากๆครับหลังจากที่ปล่อยคลิปไปก็ยอดวิวนะครับเกินล้านวิวนะครับผมเกินล้านวิวกันเลยทีเดียวนะฮะกับรถตู้ดริฟต์นะครับ ตัวนี้เป็นเวอร์ชันเดิมนะครับเวอร์ชันแรกที่ผมทำมาขายนี่ก็เรียกได้ว่ายอดขายถล่มทลายครับ แน่นอนครับในปี 2017 นี้นะครับผมจะได้อัปเกรดนะครับมีตัวเวอร์ชันอัปเกรดนะครับเวอร์ชัน 2017 นะครับหรือเป็นตัวรุ่นท็อปนั่นเองครับ มานำเสนอเพื่อนๆนะครับนี่เราก็ชมคลิปในคลิปที่แล้วนะครับให้หายคิดถึงกันก่อนนะครับและเดี๋ยวเราจะได้เวลาไปเปิดตัวกับเวอร์ชันใหม่นะครับ ปี 2017 ณ บัดนี้นะครับ 3 2 1 let's go เปิดตัวกันเลยนะครับ ว้าว สุดยอดกันไปเลยกับรถตู้นะครับรถตู้ดริฟต์นะครับขับเคลื่อน4ล้อนะครับเวอร์ชันปี 2017 นะครับโมเทอร์โบมาแล้วมีแบตให้2ก้อนนะครับ หลักๆเลยนะครับเวอร์ชันนี้นะครับผมได้เพิ่มมาก็คือไฟหน้าและไฟท้ายนะครับไฟหน้าและไฟท้ายพร้อมกับแบตเตอรี่ที่แรงขึ้นกว่าเดิมนะครับ แน่นอนครับเพื่อนๆสังเกตดูดีๆนะครับสีนะครับสีที่ลงเนี่ยเพื่อนๆเลือกสีได้เลยชอบสีอะไรสั่งบอกได้ทางร้านได้ครับทางร้านทำให้ได้ทุกสีครับแต่ที่พิเศษมากกว่านั้นก็คือผมจะมีเรียกได้ว่าสีเนี่ยจะผสมเนื้อกากเพชรเข้าไปด้วยนะครับทำให้เวลามันจะระยิบระยับครับเป็นประกายมุกนะครับเวลาเราโดนแดดนะครับจะสวยค่อนข้างสวยงามมากๆกันเลยทีเดียวครับนี่ให้ดูเนื้องานสีนะครับสีจะมีความสดมากขึ้นกว่าเดิมครับแล้วก็คงทนมากยิ่งขึ้นไปอีกนะครับมีความยืดหยุ่นสูงมากครับ ล้อหน้าแคบล้อหลังกว้างนะครับก็เป็นการ เป็นสูตรนะครับสูตรการแต่งซิ่งนะครับจากร้านแมดทอยนะครับทำให้ดริฟต์ดีขึ้นไปอีกนะครับ แล้วก็หลักๆเลยนะครับที่ผมชื่นชอบมากที่สุดครับก็คือตรงหลังคานะครับเพื่อนๆนี่ ตรงหลังคาเนี่ยนะครับจะไม่มี เขาเรียกว่าอะไรกิ๊บล็อกนะครับโผล่ขึ้นมาเลยนะครับไม่มีเสาค้ำ body เลยนะครับเราจะซ่อนเสาค้ำไว้หมดเลยนะครับใช้ระบบแม่เหล็กนะครับ ระบบแม่เหล็กเลยนะครับเหมือนรถคันราคาคันเป็นหมื่นที่เมืองนอกเขาเล่นกันเลยนะครับแบบนี้เลย ถือได้ว่าไฮเทคมากๆครับแล้วงานที่เราได้เนี่ยค่อนข้างจะสมจริงมากยิ่งขึ้นนะครับ ไฟหน้าไฟท้ายผมให้เป็นเบ้าไฟขึ้นมาเลยนะครับ ตัวนี้เป็นรุ่นท็อปนะครับก็ถือได้ว่า เพิ่มเงินขึ้นจากเดิมอีกนิดหน่อยครับก็ได้ความแรงมากขึ้นสวยงามมากขึ้นนะครับแล้วก็ความสมจริงที่มากขึ้นนะครับ มี2เวอร์ชันนะครับเป็นตัวธรรมดาราคาเดิมอยู่นะครับแล้วก็เป็นตัวรุ่นท็อปที่ราคาแพงขึ้นมาอีกแค่ไม่กี่ร้อยบาทนะครับ โอเคก็ยังไงเดี๋ยวเราไปชมด้วยนะครับว่าคุณภาพสีถ้าเทียบกับ ของทั่วไปหรือสีทั่วไปจะเป็นยังไงกันบ้างครับเราไปเทียบกันนะครับ โอเคครับเพื่อนๆตอนนี้นะครับเราจะมาพิสูจน์นะครับให้ชมเลยนะครับว่าตัว body นะครับที่ เป็นสีทามิยาแท้นะครับพร้อมกับเรามีการเรียกได้ว่าใช้น้ำยาประสานนะครับให้สีนี่ติดทนนานมากๆเลยนะครับ พร้อมกับ body ที่เป็นสีธรรมดานะครับตัวนี้นะครับ เนี่ยอันนี้เป็นสีธรรมดานะครับ บางทีทั่วๆไปเนี่ยเขาอาจจะใช้สีธรรมดาเพราะว่าสีทามิยาเนี่ยราคาค่อนข้างจะแพงครับดังนั้นเนี่ยเวลาเพื่อลดต้นทุนเนี่ย ถ้าเกิดว่าเราใช้สีธรรมดาเนี่ยนะครับอย่างเงี้ย สีมันจะหลุดง่ายมากเลยครับเพื่อนๆเนี่ยเห็นไหม พ่นได้ไม่เกิน ไม่กี่เดือนครับสีมันก็จะหลุดลอกแบบง่ายๆเลยครับเนี่ยอย่างเงี้ย เนี่ยอย่างเงี้ยครับหลุดเป็นแผ่นเป็นแผ่นมาอย่างนี้เลยเนี่ยอย่างเงี้ยเลยอย่างเงี้ยครับก็เลยให้เห็นนะครับว่างานที่ดีที่แท้จริงเนี่ยนอกจากสวยตอนนี้เนี่ยใน อนาคตก็ต้องยังสวยอยู่คงสภาพนี้อยู่นะครับ แล้วสีที่เป็นสีธรรมดาเนี่ยนะครับเขาไม่สามารถที่จะ ยึดอะไรได้ครับเนี่ยงอนิดนึงมันก็หลุดเป็นแผ่นมาอย่างนี้เลยแต่ถ้าเป็นสีทามิยาแท้นะครับพร้อมกับ ใช้สูตรพิเศษนะครับเคลือบเงาแล้วก็ลงเขาเรียกว่าอะไรลงมุกด้วยนะครับตัวนี้นะครับจะมีระยิบระยับอย่างเงี้ยนะสวยงามมากๆครับเนี่ย ทำไงก็ไม่หลุดครับเนี่ยงอยังไงก็แล้วแต่ครับเนี่ยอย่างเงี้ยจะงอไงก็ได้ครับเนี่ย สีเขาจะไม่หลุดครับแล้วก็ค่อนข้างจะทน นานมากๆเลยนะครับตัวนี้นะครับ เนี่ยให้ดูนะครับสำคัญมากนะครับเรื่องสีนี่บางทีผู้บริโภคนี่ไม่ทราบนะครับว่าสีนี่นึกว่าใช้สีอะไรก็ได้ไม่ใช่นะครับถ้าอย่างเงี้ยคือสีกระป๋องนึงมันแค่ไม่กี่สิบบาทนะครับถ้าสีกระป๋องนึงไม่กี่สิบบาทหรือไม่กี่ร้อยบาทเนี่ยสภาพออกมาอย่างนี้แน่นอนครับ ด้วยความว่าเป็น body ไฟเบอร์เป็น body พลาสติกใสนะครับผสมไฟเบอร์นะครับมันมีความยืดหยุ่นตัวตลอดเวลาถ้าสีเกาะไม่ได้นี่คือจบเลยนะครับ แต่ถ้าเป็นอย่างนี้ครับนี่รับรองครับอยู่ได้นานแน่นอนครับ แล้วก็ตัวนี้นะครับผมใช้นะครับนี่เสา ที่เป็นแม่เหล็กนะครับก็เวลาเปลี่ยนแบตเตอรี่หรือทำอะไรก็แล้วแต่ครับเนี่ย ดึงออกวางอย่างนี้ได้เลยนะครับก็ถือได้ว่าง่ายมากๆเลยนะครับก็ได้รับรองเลยว่าคุณภาพสุดยอดมากครับ ตัวนี้ ให้ชมนะครับ นี่แบบนี้นะครับถอดเข้าถอดออกง่ายมากครับเพื่อนๆนี่แบบนี้นะครับ โอเค แล้วก็ ให้ดูครับตอนนี้แดดร้อนมากครับดูสภาพผมก็บอกได้เลยครับว่า ร้อนจริงๆครับแต่เพื่อเพื่อนๆนะครับเพื่อถ่ายคลิปนะครับให้ท่านผู้ชมดูนะครับนี่อยากให้เห็นครับถ้าเกิดเราไม่ได้ถ่ายกลางแดดอย่างนี้นะบางทีลูกค้าจะไม่เห็นเลยครับว่าพอมาอยู่กลางแดดเนี่ยคุณภาพสีมันจะต่างกันมากแค่ไหนนะครับ ซื้อกับร้านแมดทอยครับซื้อดีๆไปเลยดีกว่าคุ้มที่สุดครับ ก็อย่าลืมแล้วกันนะครับหากเพื่อนๆนะครับชื่นชอบนะครับ กับรถตู้นะครับเป็นเวอร์ชัน2017 นะครับตัวนี้นะครับก็อย่าลืมโทรสั่งกับทางร้านแมดทอยได้เลยนะครับตามเบอร์นี้นะครับนี่ 084-764-6457 ย้ำนะครับ 084-764-6457 ร้านแมดทอยมีเว็บไซต์ด้วยนะ www.madtoy.com ย้ำนะครับ www.madtoy.com ชื่อนี้มีแต่คุณภาพบริการส่งสินค้าทั่วประเทศครับ อย่าลืมนะครับรถตู้มี2เวอร์ชันนะครับเวอร์ชันที่เป็นเวอร์ชันตัว standard นะครับตัวธรรมดานะครับแล้วก็เวอร์ชันที่เป็นปี 2017 นะครับที่แต่งขึ้นมาแล้วไม่ว่าจะเป็นเสาไม่มีรูออกมานะครับเป็นยึดด้วยแม่เหล็กนะครับมีไฟหน้าไฟท้ายนะครับโมเทอร์โบเรียบร้อยนะครับแล้วก็ ใช้แบตเตอรี่ที่แรงขึ้นกว่าเดิมนะครับก็ราคาเพิ่มขึ้นมาอีกแค่นิดหน่อยครับหรือจะเล่นเป็นตัวประหยัด standard ที่ราคาถูกลงมาก็ได้นะครับแต่ทั้ง2ตัวก็ใช้สีของทามิยาแล้วก็ใช้ เทคนิคการพ่นสีพิเศษ เหมือนกันนะครับผมต่างกันแค่ช่วงล่าง ที่เหมือนที่บอกไปครับไฟหน้าไฟท้าย ตัวแต่ผมชอบสุดตัวไฮไลท์ก็คือตัวนี้ครับเนี่ย ถ้าเป็นตัวพิเศษนะครับเนี่ยมันหายไปแล้วมันจะเหมือนรถจริงเลยครับ โอเคยังไงก็ติดต่อกันมาได้ครับกับร้านแมดทอยครับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าคลิปหน้าจะเป็นอะไรแล้วเจอกันครับผมบ๊ายบายครับเย้ ถ้าหากว่าท่านใดไม่อยากพลาดคลิปการรีวิวของเล่นสุดเจ๋งจากตุ้ยแมดทอยคนนี้อย่าลืมกดปุ่มติดตามด้วยนะครับผมกดเลยนะกด กด กด ครับก็อยู่ในประเทศออสเตรียนะครับผม เราอยู่ที่เมืองฮอสเตดนะฮะฮอสเตดนี่เป็นเมืองโบราณนะครับที่น่ารักน่ารักหมู่บ้านเล็กๆน่ารักน่ารักมากเลยนะ เดี๋ยวจะเป็นยังไงเราไปชมบรรยากาศกันนะครับวันนี้ตอนแรกผมตั้งใจว่าจะมารีวิวโดรนนะครับโดรนบังคับนะแต่ว่าเวลามีน้อยไปนิดนึงเพราะว่าเรากว่าจะมาถึงก็ใช้เวลานานเหมือนกัน ตอนแรกเรามาจากเยอรมันนะฮะแล้วก็มาฮอสตัสก็คือออสเตรียนะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะ